นี่มันหนาข้าวประเทศไทยปะเนี่ย
Let's set this up. I'm on it. We need artillery support.
Roger that. Fire!
Come on.
เราจะได้ไฟอ่ะ
Yeah.
The enemy's trying to capture our control point.
เฮ้ยมันเข้าพอยแล้วว่ะ
All right, at any cost, hold that position.
อาร์ตี้กูลงสักทีเถอะ มันมากันเต็มแล้วเนี่ย
Die already.
เออโอ้โหเจ็ดตัวเก้าตัวอาร์ตี้กูลงแม่นมากสิบตัว ขออีกหน่อยได้ไหม เออให้แค่นั้นเหรอ
Reloading! Reloading!
นี่ไงเอาเองดิ ฟาก อย่าเข้ามาในพอยต์แอะแม่งอยู่ในใต้ถุนไอ้ซ่าไอ้ยี่พวกญี่ปุ่นแม่งชอบเล่นอย่างนี้ว่ะ โอ้โห sniper เหรอ มึงก็แม่นไป กูว่าศูนย์กูตรงนะทำไมมึงยิงไม่โดนวะ ปืนหาย โอ้โหแม่งมีอีก
Okay,
อยู่นี่เด้อ
hold that point.
เดี๋ยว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  ต้องวางกับระเบิดแล้วแหละแล้วที่พอยต์มันอยู่ตรงนี้ ไปเคน
Hey!
โอ้โห เว้ย fucking fit
You're done.
Don't let the enemy fortify their position.
ไม่ใช่กูจะเอาปืนกูเองปืนกูเองอยู่ไหน ไอ้เหี้ยคาบายเหมือนกันอีก no เรียบร้อย โอ้โหเป็นดง กูปาถึงไหมวะน่ะ ถึงอยู่ ถึงอยู่แต่คนมันเยอะมาก
My magazine's empty. Reloading.
ถึงอยู่แต่คนมันเยอะมาก ฟักหยุดพอดี อือถอยกลับ ไอ้เหี้ยนี่ชักดาบเข้าไปเลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว reloading เอาเหี้ยทีมกูตายหมดแล้ว โอ้โหหมด เจอบันไซไง
That position.
ไปไหนหมดแล้ววะ โอ้โหมัน
The enemy pushed us back.
กูยิงไม่โดนไง เฮ้ย เฮ้ย ใส่ผาเกิน ระเบิด พ่อเสียพอยไปแล้ว
Go!
อืมใส่ผาอีก รีโหลดนานเกินที่ผ่าน ปืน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  ขอยืมไปแลดหน่อย ยังไม่ตาย กินน้ำหรอ
I got a kill!
นอน
I got one! I got one! Plenty more where that came from!
ยังไม่ตายนะ
You can serve your country!
หมดกัน
Don't let the enemy fortify their position.
เฮ้ยปืนนี้แม่งสุดเด่นเท่ดีว่ะ เสียงรถถัง ข้ามไปฝั่งนู้นยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ขอจีบหน่อยมึงวิ่งเร็วจังวะโอ้โห
Let's grab your hammers!
เจ็ดสิบเลยเหรอวะ
Affirmative! We'll finish it now! Wilco!
รถถังญี่ปุ่น โอ้โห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 คนโคตรเยอะ มันจะมายิงแรลลี่กูแล้วมั้งน่ะ ไหนวะ
You want more?
โอ้โหกูยิงไม่โดนไง วันเดือนปีโฟไฟซิก ไอ้เหี้ยแล้วมันมีคนยิงก่อนแย่งกันอีก เอ ที กัน
The enemy is taking the control point.
นี่นี่มาหลบหลังนี่มา หยิบปืนออกมา วู้ฮู้ Rally point กูพังอยู่เนี่ย
Hold them back! Okay, we have to hold that point.
Rally point rally point กูยังอยู่วะเนี่ยโอเค
You just died already.
ปืนโคตรดีเลย มีเครื่องบินว่ะ โอ้โหโดนว่ะ มึงคุยอะไรแล้ว <laughs> มึงใครเนี่ย ระเบิดไฟ ไป กระสุนหมด อ่ะพวกเรานี่หว่า
Hey, my magazine's empty. Reloading. Defend that point. More where that came from.
ฟาก เสียงแรลลี่อยู่นี่ ไหนวะ ทีมเข้ามาแล้ว น่าจะหากันให้ควัก
Just die already, you bastards!
โอ้ยปีนขึ้นไปทำไมวะน่ะ เสียงมันอยู่แถวนี้เอง อยู่ชั้นสองเขาแหละ ไอ้เหี้ยนึกว่าปืน
Die!
รถถัง วิ่งดิ วิ่ง เอาวิ่งไม่ออก กูกด กูกดไม่ติด วิ่ง โอเค รถถังระเบิดพอดี
Okay, you have to hold that point.
ไม่มีหมาข้างหน้าอีกแล้วนะ
Ah!
เรียบร้อยโดนรถถังยิงหมด เฮ้ยจะเอายิงคนสักหน่อย เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ หัวปืนใหญ่ยัดหน้ามึงเลยนี่ เละ ฟัก ไม่ตาย นอนกันเต็มเลย ระเบิด วันเดือนปีโฟไฟ ไอ้เหี้ยปลากลับมาอีก แล้วหน้ากูเมื่อไหร่จะเลิกสั่นก่อน เฮ้อ แอะ ไม่โดน อ๋อไม่โดนอีก โหแสงส่องมานิดมองไม่เห็นตัวพวกมันเลยนะเนี่ย ชุดก็สว่างอยู่แล้ว อืม อืม
Attack! Defend that point!
เอาสจวตนี่นะ ใครยิงวะ เพราะกูโดนไฟได้ไงเนี่ย เขาวิ่งชาร์จไม่ออกอีกแยะเป็นอะไรเนี่ยเกม อืมหยุดพอดี กระสุนกูหมด มันสร้างแรลลี่ไว้ข้างบนแน่เลยไอ้พวกนี้มันพิเรน พังอย่างอะ ถังมาอีกแล้ว โอ้โหบนหลังคาเต็มเลย เบนคาริเออร์ว่ะ
Trying to take the control point.
แล้วรีพอยต์กูพังว่ะ สร้างที่เดิมแม่ง
Let's set this up.
โอ้โหบนหลังคาจริง เฮ้ย ออกไปแกทีม อาร์ตี้ ไม่ได้อีกสามสิบวิ หมดไหม ไม่หมดดีสัตว์มาข้างหน้าอีก
Okay, you have to hold that.
The enemy is taking the control point.
หน้ากูสั่นอะไรวะเนี่ย มานี่เลย หลบไป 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 โอ้โห ไม่โดนเหรอ ถอยมา นี่ไงกูยัดเลยไง เครื่องยนต์พัง เครื่องยนต์พัง กูยัดเลยแล้วอ๋อเชี่ยไม่เข้าเหรอวะน่ะ แม่งไม่เป็นไรเลยกูเอ้ย ทะลึ่งอย่ามาเล่นรถถังฝั่งกูอีก ปืนพี่แรงน้อง แล้วรีพอยต์กูพังอีกก็เป็นที่อะไรวะเนี่ย มึงใครเนี่ย มาได้ไงวะ
Die already. Let's grab your hammers!
เอ ไอ กูอยู่ไหน อ๋อขอโทษ มองไม่เห็น สร้าง rally point ใหม่ ไว้ในนี้แม่งเลย
Let's set this up! Roger that, sir.
หย่อน อุ้ยเรากันได้สอง point สุดท้ายว่ะ เจ๋งว่ะ ไม่น่ากันได้
Die, you goddamn